สวัสดีครับมาดูการขุด footing นะครับ ขุด footing โดยใช้แมคโครเล็กนะครับ บ้านหลังนี้เสาสิบสี่ต้นนะครับ วันนี้ผมเอาพอตอกเข็มเสร็จ นะครับ ลักษณะการตอกเข็มก็ ตอกลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ test แล้วนะครับก็เหลือประมาณนี้นะครับเหลือเมตรนึงบ้างเหลือห้าสิบเซนบ้างหกสิบเซนบ้าง นะครับ ตอกลงอยู่ แถวเดียวคือแถวริมนะครับ วันนี้ก็เอาแมคโครมาขุด footing นะครับ footing ก็จะเป็น เทปูนประมาณหกสิบเซนคูณหกสิบเซนนะครับ นี่ก็เราก็ขุดหลุมเผื่อ นะครับ หลุมเผื่อประมาณเมตรนึง นะครับเผื่อที่จะได้ ทำแบบทำอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับขุดลงไปก็ได้ตำแหน่งประมาณนี้ ครับเดี๋ยวค่อยเอาแยกใหญ่มาสกัดหัวเข็มอีกทีนึง นะครับนี่ก็แมคโครเล็กขุด แมคโครเล็กก็วันละสี่พันนะครับ สี่พันถ้าเลยก็คิดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงห้าร้อย นะครับ ตัว ตัวไอ้ตำแหน่งจับพุ่งจีของ ของแมคโครเล็กก็ห้าสิบเซนนะครับ ก็เจาะสองข้างของริมเสาจะได้ประมาณเมตรนึง นะครับ ประมาณเมตรนึง นี่คือลักษณะการ ขุด footing ของหินก่อ ไม่ว่าจะเป็นหินก่อหรือผังตีนแผ่นะครับก็ เอาแมคโครเล็กขุดก็จะช่วย save เวลาได้เยอะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้แมคโครเล็กขุด เราแค่ให้ช่างลูกน้องเราคนนึงมาดู นะครับมาดูแลว่า มันต้องเจาะต้องขุดตำแหน่งตรงไหนบ้างนะครับ นี่คือสภาพหน้างานนะครับ ถ้าลงงานตั้งแต่แปดโมงนะครับแปดโมงเช้า ผังก็ยังยืนพื้นได้เหมือนเดิมนะครับผังตำแหน่งผังก็ ไม่แกะนะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นยกพื้น เมตรหนึ่งนะครับยกพื้นสูงเมตรหนึ่ง เราต้องเท footing แล้วก็ยก ตอหม้อขึ้นมานะครับรวมคานรวมอะไรไปเสร็จก็ประมาณเมตรหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะทำแคมป์นะครับทำแคมป์เก็บของทำห้องน้ำนะครับ ให้ช่าง นะครับไปเข้ามาพักคนสองคนเฝ้าของ นะครับ นี่คือสภาพหน้างานที่เปิดใหม่นะครับเปิดใหม่หน้างานอีกสองหลัง นะครับ เรามาดูแมคโครเล็กขุด footing ก็ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ